สวัสดีครับ เป็นคลิปที่ 3 ติดต่อกันก็คือ การรีวิวบัดดี้ไฟท์ภาคใหม่ภาค S หรือว่าภาค A หรือว่าภาคชินนี่ครับ s-td03 เป็น Ancient World มีอะไรมั่ง เราบอกไปแล้วนะครับว่ามีการเปลี่ยนกฎตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เรื่องการจั่วการ์ดและการ
เคาน์เตอร์
ใช้การเคาน์เตอร์เราบอกไปละ2คลิป อีกทีไหม
อีกที
อีกทีไหม อ่ะว่าไง
การจั่วการ์ดนะ จากเมื่อก่อนที่ว่าคนเริ่มก่อนจะไม่ได้จั่วการ์ดจะได้แค่ charge and draw เดียว ตอนนี้จะได้จั่วแล้ว แล้วก็ทำ charge and draw ตามปกติ ก็จะเป็นการเพิ่มลดความเสียเปรียบของคนที่เริ่มก่อนที่มีการ์ดน้อยกว่า แล้วก็ ถูกโจมตีหลายทีนะเพราะคนเริ่มก่อนจะตี
ถ้าอยากให้เสียเปรียบต้องให้โจทย์7ใบ
จั่วเจ็ดเลยอ่ะ
<laughs> แล้วก็ต่อไปเรื่องการใช้การเคาน์เตอร์ว่าไง
แล้วก็เรื่องการใช้การเคาน์เตอร์ จากเมื่อก่อนการเคาน์เตอร์เนี่ยจะใช้ได้แค่1การโจมตีต่อ1ครั้งต่อคน จะกลายเป็นว่า แต่ละคนเนี่ยสามารถใช้การเคาน์เตอร์ในการโจมตีครั้งหนึ่งเนี่ยกี่ใบก็ได้ ก็สามารถใช้ส่วนกันสมมติฝ่ายตรงข้ามใช้เราโจมตีเข้าไปฝ่ายตรงข้ามใช้โล่มาเราใช้ยกเลิกเวทเนี่ยก็จะโจมตีเข้าไปเลยฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้แล้ว แต่ตอนนี้สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้แล้ว
เราบอกไปหลายรอบแล้วประมาณนี้แหละ
เคาน์เตอร์เพิ่มไปเรื่อยๆแล้ว
อันนี้นะเดี๋ยวจะมารีวิวย้ำอีกทีนะครับ นี่ครับข้างหลังมีอะไรบ้างหิวอ่านให้ฟังสิ
มันจะเป็นชุดการ์ดพร้อมเล่น52ใบเนี่ยจะเป็น Ancient World ทั้งหมดเลยสำหรับผู้เล่น1 คน
เป็นกล่องพร้อมเล่นนะครับ
ครับ
ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยแต่ถ้าซื้อ2กล่องก็ฟูลนะครับ มา เริ่มจาก บัดดี้เลยให้มา5ใบเนี่ย นี่ให้ฟอยล์มา1ใบนะครับ
ธรรมดาใบหนึ่งได้ธรรมดา4 ใบ
นี่
ตัวนี้ก็ขอใจ1เกมมีความสามารถดีแชร์การ์ดทุกใบที่มีความสามารถดีแชร์บนสนามเราได้รับความสามารถที่อยู่ด้านหลังดี
อ่านมาเลย
และก็ความสามารถดีเมื่อการนี้โจมตีจนจบ turn นี้การนี้ได้รับ penetrate แค่นี้แหละ
ให้มา5ใบเลยนะครับเป็นบัดดี้ ต่อไป อันนี้ให้มา3ใบเก่งแค่ไหนมาดู
อากิโตะอากิโตะ
Here we go Casino
ความสามารถนะครับนำมอนคอคอสนำ monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์จากบนสนามเราและมาคีมังกรสายสัมพันธ์จากช่องดอกของเรากันรวมกันไม่เกิน3ใบเข้าสู่ soul ของการนี้และจ่าย1 gauge
ไม่เกิน 3ใบ0ใบได้ไหม
ได้ครับ
1ใบ
ได้เลย 2ใบก็ได้
2 ใบ 3 ใบได้เลยนะครับ
2 ใบได้
ได้หมดนะครับไม่เกิน
แล้วก็ความสามารถยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดหรอก
Spiral D Share การนี้ได้รับ D ของ D Share ทุกใบใน soul ของการนี้ แล้วก็มีความสามารถ D Share อุ้ยขอแก้ไขความเข้าใจผิดหน่อยครับคลิปที่แล้วบอกว่าตัวเนี้ยมันจะไม่รับความสามารถของตัวอื่นในสนามเพราะไม่มี D Share แต่เพิ่งมาเห็นที่กราฟไปเนี้ยมันมี D Share ด้วย
ตกลงได้หมดเลย
ได้รับเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแค่ว่ามี D Share ด้วยแล้วก็มี Spiral D Share ด้วยเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยจะไม่เขียนบอกว่า D Share ของตัวเนี้ยทำอะไรได้แต่เขียนไว้ว่า slash D Share เฉยๆซึ่งก็คือ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าการ์ดบางใบเนี่ยของ Buddyfight เขาจะไม่เขียนความสามารถมาข้างหลังให้ความสามารถเพิ่มเติมแต่ว่ามันเป็นกฎของเกมอยู่แล้ว
ที่เราทำ combo ไปให้ดูในชิวๆวันทิวเดย์นะไปดูนะครับ
อัน combo ใช่
สรุปว่าได้ด้วยใช่ไหม
ได้ด้วย
ทีแรกจะบอกว่าตัวหอก ถ้าไปดูนะคะจะรู้ตัวหอกด้านล่างได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้ แต่สรุปว่าได้กันกันและกันโอ้โห กันและกันเชียว ต่อไป4ใบเลยครับ เมื่อกี้ให้2ใบนะ เลยต้องซื้อ4 กล่องและ2กล่อง
ครับ เมื่อกี้ให้3
เอากี่ใบ
ใบ 3 ใบ
เอา3 ใบนะแล้วซื้อ2กล่อง
3ใบ
โอเค ต่อไปตัวนี้ให้4ใบเลย
ต่อมีความสามารถ D share แค่นั้นเอง D share คือจะได้รับความสามารถหลังดี
คือเพื่อจะรับของเพื่อจะรับความสามารถนะ 4 ใบ
แต่ว่าตัวมันไม่มีอะไรตัวมันไม่มีแจก
เพราะการ์ดพวกนี้จะแจกความสามารถให้กันและกันนะครับพวกดีแชร์
โชว์ ใบนี้ให้มา2ใบเอง เมื่อการนี้เข้าสู่สนามเลือก monster size 1หรือต่ำกว่าจากช่อง drop เรา1ใบและสามารถจ่าย1 gauge เพื่อนำการ์ดที่เลือกนั้นกลับขึ้นมือแล้วก็มี D share เอาไว้ขุดของแล้วก็มารับความสามารถ
ให้2ใบนะครับต่อไป4ใบเลยใบนี้
ครับ ใบนี้ก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ด2ใบเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็มีความสามารถ D share เข้ามาชาร์จ gauge แล้วก็รับพลัง อันนี้
4ใบ ต่อไป4 3ใบ4ใบ
4ใบตัวนี้จะเริ่มมีหลังดีแล้วนะมีความสามารถ D share เหมือนเดิมแล้วก็ความสามารถหลังดีคือ ในระหว่าง turn ของเราการนี้ได้รับ power บวก 2,000 ทุกตัวที่มี D share ก็จะได้บวก 2,000 เหมือนกัน
มาแจก
ตัวนี้
ต่อไป4ใบเลยตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
ตะเบะมาเลยครับ
มีความสามารถ D share แค่นั้นเองเอามารับความสามารถ
เพื่อมารับความสามารถเว้ย เขาไม่ต้องทำอะไรมากรับความสามารถคนอื่น
มารับเทคมาแชร์กัน
ต่อไป 4ใบเลยมังกรน้อยน่ารัก
ต่อไปศึกตอบโต้ของภาคีมังกรสายสัมพันธ์รายการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์2ใบหรือมากกว่าเท่านั้น เคาน์เตอร์ทำลาย monster ที่มีไซส์2หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่ง1ใบ ถือว่าใช้ง่ายนะขอแค่มี2ใบเอง ทำลายได้เลย
ให้มากี่ใบ 3 ใบ
3 ใบ
มามังกรแดงอีกแล้วโอ้แดงแป๊ดมาเลยเว้ย ให้มากี่ใบเนี่ย
ใบนี้ก็
4ใบเลยเนี่ย
4 ใบวันสงบสุขของภาคีมังกรสายสัมพันธ์ ความสามารถก็คือนำการ์ดใบบนสุด
ยักษ์แดงขี่ยักษ์แดงมังกรแดง
จากกองการ์ดเรา2ใบเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วยเท่ากับจำนวน monster ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าบนสนามเราถ้ามี3ตัวก็ได้3เลย
ให้4ใบนี่มาให้กี่ใบเนี่ย
2 ใบครับ
2ใบ
บอลชิวโล่ของพวกเรา <laughs> อะไรเนี่ย รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งและเรามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่เท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและนำ monster ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าจากช่อง drop เราไม่เกิน1ใบกลับขึ้นมือ ก็คือไว้ใช้ป้องกันและขุดหาของได้ด้วย
ให้มา2ใบนะ
ครับ
ต่อไป
ให้มา
3ใบ
3ไอการ์ดที่ re-art บ่อยที่สุดละ ออกมาตั้งแต่ภาคแรก
อันนี้ตัวเก่าเนี่ย
ใช่ตำนานราชันมังกรเปลี่ยนรูปมาหลายรูปรอบมาก นำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge เราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วยและจั่วการ์ด1ใบสามารถใช้ตำนานราชันมังกรเนี่ยได้แค่ turn ละครั้ง
เจอละครั้งนะ
คือสามัญประจำ world นี้เลยแหละใบเนี้ย
ให้3ใบนะครับ
ครับ
ไอยูมันวางกลับข้างอ่ะ3 ใบ
ต่อไปอันนี้ก็เป็นใบ reprint มาเหมือนกันแต่ว่า art เก่า มังกรสวรรค์สร้างโลก จ่ายพลังชีวิต2หน่วยจั่วการ์ด2ใบสามารถไล่มังกรสวรรค์สร้างโลกเนี่ยได้แค่ turn ละครั้ง เอาไว้มา
ให้มา3ใบนะ
เพิ่มของ
เอาไป
เป็นอาวุธ
อาวุธเรามา4ใบเลย
ออกแนะนำไปแล้วใบนี้ ความสามารถก็คือการนี้สามารถโจมตีได้
นี่แหละตัวแจกใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วการนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ในช่องกลางแล้วก็สามารถ D share มารับเทคแล้วก็เมื่อการที่โจมตีทำลาย monster ที่มีไซส์2หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่ง1ใบ เอามาแจกได้ด้วยเพราะเป็นความสามารถหลังดี
เอาต่อไปเป็นกระทะกับข้าวอ่ะเนี่ย
ข้าวผัดด้วยเหรอเนี่ย
เป็นไรวะ
เป็นโล่เป็นโล่ คมดาบเอ้ยคมดาบเหรอ คมดาบซัด Flying Saucer มันดูเป็นดาบอะ ความสามารถการนี้สามารถโจมตีได้แม้เราจะมี monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ในช่องกลางแล้วก็มีความสามารถ D share
นี่มันเนื้อกระทะเปล่าเนี่ย
เหมือนกระทะมากเลยนะ เหมือนไข่เจียว
ให้มากี่ใบให้มา2 ใบนะครับ
ให้มา2 ใบครับ
นี่แฟกเราสวยงามนะครับ
แพ็คเก่า
นี่สวยงามครับเป็นดากล้วยครับเอาดากอนครับ ให้แฟกมา1ใบต่อไปไม้ตาย4ใบเหมือนเดิม ไม้ตายทำอะไรได้
ไม้ตายใบนี้นะครับรายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต3หน่วยหรือต่ำกว่าและบนสนามเรามีการ์ดที่มี D share อยู่3ใบ หรือมากกว่าเท่านั้น จ่าย3 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง3หน่วย
3หน่วยนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่รีวิวไปใช่ป่ะ
ใช่
ต่อไปถ้าเราซื้อ2กล่องเราจะจัดตัวไหนบ้าง4ตัวนี้เต็ม 4บวก1เป็น 5เป็นบัดดี้
ต้องเต็มอยู่แล้ว อากิโตะก็ต้องเต็ม
ตัวนี้ก็เต็ม ไหนอีก
ตัวนี้เต็ม
ตัวนี้ก็เต็ม
อันนี้ก็ตัวชาร์จ gauge ก็ต้องเต็มเหมือนกัน
เต็ม4 4 4 17ใบแล้วตอนนี้
อันนี้ก็ต้องตัวแจกเต็มเหมือนกัน
อ๋อตัวเต็มตัวแตก20แล้ว
แล้วก็ที่แบบน่าสนใจก็จะมีนี่แหละตำนานราชันมังกร กับมังกรสอนสร้างโลกเป็นใบหาของทั้งคู่
ใช่เต็มไหม
ใส่เต็มเลยพวกนี้ต้องใส่เต็มแล้วก็อันนี้ตอนนี้นะหอกตัวนี้เก่งสุดแล้วเป็นอาวุธที่เก่งที่สุด
26 26 26 20 20กว่าใบ ก็ตามประมาณนี้แหละมีไม้ตายมีโล่แล้วก็
ครับ
อาวุธที่ต้อง4เลยใช่ไหม
4ครับ
โอเค เราก็ประมาณนี้แหละจัดง่ายๆครับซื้อกล่องเดียวก็ได้หรือเล่น2กล่องก็ได้นะครับอันนี้นะครับเป็น s-td03 เอนเชน นะครับใต้คลิปนี้นะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับทั้ง Shopee ทั้ง Lazada น้องแค่เข้าไปที่ลิงก์พี่ครับแล้วพี่น้องๆก็ search s-td01 แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันขึ้นมาหมดทุกตัวเลยวันนี้ก็ลากันไปครับด้วยความเหนื่อยอ่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลง CD 28 29นะ
ครับผมอควาฟอสกับสไป
โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ